หอยกุ้งปลา สุดติ่งมาก
สถานีบางขุนนนท์ บางขุนนนท์
ไปตลาดน้ำตลิ่งชันครับ ต่อค่ะ ขนุน
อร่อยนะจ๊ะ
<laughs> นั่งกินไอติมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปหาของกินต่อ ทางรถไฟสวยมากนะ หอยเชลล์นี่ อืม น่ากินมากดูปลานิลปลานิล นี่ นี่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  นี่อืม นี่ ตรงนี้มีดนตรีไทยด้วยนะ โอ้โหเต็มโต๊ะเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ โอ้ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไปลงที่สถานีบางขุนนนท์นะ แล้วก็ไปเที่ยวตลาดน้ำกันเดี๋ยวเขามีรถบัสฟรีของกทมจอดรออยู่ที่สถานีบางขุนนนท์ นี่มาแล้ว ขึ้นรถบาง นี่วิวแม่น้ำเจ้าพระยา สวยตลอด ดีงาม ขับช้าๆด้วยแล้วดูวิว เนอะ
สถานีบางขุนนนท์ บางขุนนนท์ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางขุนนนท์ Station. Please mind the gap between train and platform.
ความจอ ถึงแล้ว เราต้องไปออกออกที่สอง
รู้ได้ไง ใครบอก
เออ ฝันเมื่อคืนนี้
มึงฝัน
เราต้องออกทางออกที่สอง นี่ทางออกที่สองเนอะ เขาจะมีรถจอดอยู่ มาดูสิ นี่ไงจอดอยู่ ก็เดินย้อนมาทางนี้เนาะ ใต้สถานีพอดีเลยทุกคน นี่แน่ๆเลย ไปไหนคะ
ไปตลาดน้ำตลิ่งชันครับ
ต่อค่ะ
เป็นเวลาสิบปีแล้วนี่หว่ามันก็เลย
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน
อ๋อมันก็เดี๋ยว
โอ้ย นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย
ครับขอลงก่อนนะครับ
สำนักงานเขตตลิ่งชัน ไปเดินฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ วันนี้ขายต้นไม้เหมือนเดิมโอ้ยคนเยอะกว่าคราวที่แล้วเต็มเลย ไปต่อ วันนี้มาอัปเดตกันเนาะรถไฟฟ้าเขาจะจอดสี่ตลาดน้ำเลยนะ วิ่งฟรีทั้งวัน คนเยอะมาก กระบองเพชร เฮ้ยอะไรอ่ะ ลูกไก่ทองเปิดลูกไก่ทองเฮ้ยแปลกเลย ตลาดน้ำสำนักงานเขตตลิ่งชันตลาดน้ำตลิ่งชัน มะม่วง
ของไม่อยู่ทั้งวันไม่ไปไหนหรอก
น้ำปลาหวาน เฮ้ยน้ำตาลว่ะน้ำตาลโตนด ผัก ชาวบ้านเลยเนอะคนนี้เนอะ เออดูดีกว่าคราวที่แล้วเนาะ กระเทียมด้วย ขนุน
อร่อยนะจ๊ะ
<laughs> ผลไม้เยอะแยะมากมายหลายอย่าง โอ้ยขนมจีน
ยาปลา
โอ้ย
จ้าร้อนๆ
หอมเปียะ ห่อหมกปลากาย เออน่าซื้อกลับบ้านเนอะ เออ ยำแมงกะพรุน น้ำผึ้ง ขนม มีของกินเยอะมาก ปลาไข่ทอด ไก่ทอด เอาไหม
ใช้ดี
<laughs> เฮ้ยขนมเบื้อง เราเคย <laughs> เฮ้ยตรงนี้มีที่กินอะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวอ๋อยำ ร้านยำโอ้ที่นั่งเยอะ
ยาว
จะซื้อติมไหม
ตรงไหนอ่ะเดินย้อนเลยเหรอ
เออ
ไม่ถ่ายฝั่ง
เดี๋ยวตอนออก เราเดินที่เราฝั่ง เมี่ยงคำ โอ้ยเหนียวทุเรียน ปลากิม สามถ้วยสี่สิบ ไทย พี บี เอส ตลาดน้ำตลิ่งชัน บัวลอยเผือก
อยู่ดูอันไหน
นั่นน่ะสิ วันนั้นเรากินขนมถ้วยขนมถ้วยไม่มา <laughs> อุตส่าห์ติดใจจะมากินอีกไม่มาซะแล้ว อะไรเอ่ย โอ้ยที่นั่งเยอะ คนเยอะมากวันนี้ เปิดตัดกายศาสตร์ ไปดูรางรถไฟก่อนไหม เออเขาทำใหม่แล้วนะ เดี๋ยวค่อยลงมากินแป๊บหนึ่งไหนๆก็ผ่านแล้ว เออ รถไฟคงยังไม่มาเนาะ นี่ สวยเหมือนเดิม อืมคราวที่แล้วเดินไม่ได้มันผุคราวนี้ก็ทำใหม่แล้วเนาะ อืมสวยมากเลย โอ้โห ขึ้นมาถ่ายรูปได้นะทุกคนก็ทำใหม่แล้ว อืมข้างหน้านี้ก็คือตลาดน้ำตลิ่งชัน สวยมากนี่ วิวดีมาก ก็ถ่ายรูปให้ดูนะว่ามุมเขาดีจริงๆทุกคนก็สวยไม่สวยทนดูกันนิดนึงแล้วกันนะประมาณนี้สำหรับรูปถ่ายของเรา กลับมาเดินดูตลาดน้ำกันต่อ นี่ไอติม เอาไหม หาที่นั่งกิน เอา
เอาสอง
สั่งเลยเนาะ
สองถ้วยครับ เอาสองถ้วยครับ
เอาใส่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนะคะ
ใส่ถั่วถ้วยหนึ่งไม่ใส่ถ้วยหนึ่ง
ได้ค่ะ
ใส่ถั่วไหม
ใส่ใส่
ถ้วยหนึ่ง
ใส่ถ้วยไม่ใส่ถ้วยค่ะ
นั่งกินไอติมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปหาของกินต่ออืม นี่บรรยากาศ ดีงาม รถไฟมา โอ้ย เออ คือบรรยากาศริมน้ำ ก็เป็นโป๊ะอาหารเนาะ ไปทางโน้น ทางรถไฟสวยมากนะ มันเชื่อม โอ้ยขนมข้าวเหนียวมะม่วงก็มี
นี่เขาเขียนไว้เนี่ย กองละร้อย
<laughs> ที่ระลึก โป๊ะจมลงไปแล้วคราวที่แล้วไม่จมคราวนี้จมไปแล้ว ท่าเรือตลิ่งชัน เออ เข้าไปดูในโป๊ะมีอะไรกินบ้าง ลมเย็นสบาย โอ้โห เต็มโป๊ะเลยค่ะ เงียบเลย คนเยอะมาก
ที่นั่งนั่งได้นะ มีเมนูสั่งทานได้ทุกอย่างค่ะ
อ่า
ไม่หล่อไม่สวยไม่เป็นไรให้ยายสวย
ใช่
แต่ถ้าลูกค้าไปสั่ง
คนเยอะมาก ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เตี๋ยวเนื้อ
เดี๋ยวหมูเตี๋ยวเนื้อนั่งได้สั่งได้เลยพี่ตัวว่างนั่งเลยค่ะปลาเผากุ้งเผาโยโป๊ะหลังมีทับทิมด้วยนะนี่ไงกำลังไป
โอ้ย กินอะไรอะเรานี่ปลาเผา กุ้ง
ปลาเผากุ้งเผานี่นะ ทับทิมโต๊ะหลังมาทุกคน สาม
ปลาทับทิม
เจ๊มากี่คนสามเหรอ
น้ำแข็งใส
จะมานั่งกินตับ
นี่ เรากินร้านป้านี้คราวที่แล้ว ส้มตำด้วยหมูสะเต๊ะก็มี <laughs> ไอ้เรือโป๊ะกับท่วม ขนมจีน นู่นตลาดน้ำ สุดแล้ว ตรงนู้นก็เป็นตลาดน้ำสองคลอง อืม ตลาดน้ำสองคลอง
นั่นเหรอ
ใช่ เป็นวัดตลิ่งชัน
ทรง
อืม โห หอยกุ้งปลา สุดติ่งมาก เออ กินไหม สักชุดหนึ่งเนาะ ที่เราสั่งไปก็จะเป็นนี่ปลานิลเผาเกลือร้อยแปดสิบ แล้วก็ หอยเชลล์เนยกระเทียม หนึ่งร้อยบาท แค่สองอย่างเนาะ เดี๋ยวรออาหารมา นี่อาหารของเรา ปลานิลเผา กับนี่หอยเชลล์เนยกระเทียม นี่ ให้ดูหอยเชลล์นี่ อืม น่ากินมาก สุดยอด นี่ดูปลานิลปลานิล นี่ มาเป็นเมี่ยงปลาเลยนะ ต้องมานี้ จิ้มซีฟู้ด อืม อืม ดีมาก
ใช้ช้อนไม่ทันใจ
นี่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  นี่อืม นี่ อืม แซ่บมากแซ่บมาก นี่ อื้อหือ
โอ้เนื้อ เนื้อมันนี่ ไหนกล้องอยู่ไหนนี่
อื้อหือ หยิบเป็นก้อนเลยเหรอ
เฮ้ยหยิบเลย ต้องใช้มือ
นี่เบลเลอร์เลยนี่นี่เฮ้ย
ใช้ซ่อมจกไม่ทันเขาเลย
สุดยอด ดีมาก
เละไปแล้วมือกู
เรียบร้อย อิ่มแล้วก็ไปต่อ ของกินเยอะ <laughs>
เออสั่งพวกบุญ
ร้านนี้ก็ปลาเผา กุ้งเผา
อ๋อ เก่งนะ
อืม
ยายแข็งแรง
เออ แข็งแรงมากเลยคุณยาย เนื้อสด อันนี้มีดนตรีไทยด้วยนะ เออ เข้าแม่ห้องน้ำ ออกเลยเนาะ ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็มีของอีกนะ เดี๋ยวดูขาออก ของเล่น เก้าสิบเก้าบาท
ลหนึ่งสอง
ตำรวจท่องเที่ยว เบื้องยวน
ครับประชาคมตลาดน้ำตลิ่งชันโดยสมาชิกผู้ประกอบการค้าในตลาดน้ำตลิ่งชัน
ผลไม้
ขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับท่านแขกผู้เกียรติที่มาเยี่ยมเยียนตลาดน้ำตลิ่งชัน วันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ตลาดน้ำตลิ่งชันเรายังเปิดให้บริการอีกหนึ่งวันนะครับอีกหนึ่งวัน
น้ำอ้อย
สำหรับท่านที่ชอบฟังดนตรีไทยนะครับที่บริเวณโดมแดง
ของที่ระลึก
ใกล้แถวโป๊ะแพนะครับเรามีการแสดงดนตรีไทยคีตาภิวัฒน์ตลาดน้ำตลิ่งชัน
โอ้คนเยอะจริงๆ
ให้ท่านได้รับฟังและรับชมจนถึงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับ
สุดยอดเลย
ส่วนดนตรีในสวนนะครับตอนนี้เราก็เปิดแล้วนะครับสำหรับท่านที่ชอบร้องเพลงในรูปแบบของคาราโอเกะท่านสามารถซื้ออาหารในโป๊ะแพบริเวณหน้าสำนักงานเขตนะครับเข้าไปนั่งรับประทานได้นะครับที่นี่เราร้องเพลงฟรีนะครับ
แล้วต่างชาติก็มาเยอะเนาะ อืม กะหรี่ปั๊บ โอ้ย
ส่วนท่านที่ต้องการใช้บริการห้องน้ำสำหรับท่านที่เดินอยู่บริเวณหน้าสำนักงานเขตก็จะอยู่ซ้ายมือใกล้ถึงโป๊ะแพส่วนท่านที่อยู่ในโป๊ะแพขึ้นมาก็จะ
ขนุน
ขวามือนะครับก็
คนเข้ามาเรื่อยๆเลยทุกคน
ที่นี่เราบริการฟรีนะครับห้องน้ำเราบริการฟรีในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับเราก็มีการท่องเที่ยวทัวร์คลองนะครับเราสองโมงครึ่งสำหรับท่านที่สนใจในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับ แล้วพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ถ้าท่านไม่ไปเที่ยวไหนพรุ่งนี้เราเปิดอีกหนึ่งวันนะครับตลาดน้ำเราเปิดให้บริการอีกหนึ่งวันนะครับ
เออ
ไปห้องนั้นก่อนปะ
ไปได้
ไปปะ ตลาดน้ำ
ใช่มั้ง ตลาดน้ำสองคลองก็อยู่ใกล้ๆนี่เดินไปถึงเลยนะเดี๋ยวพาไปดูในคลิปต่อไป ก็ประมาณนี้ตลาดน้ำตลิ่งชัน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ